เอาให้เต้นไง
โอ้ยโทษโทษ
เด็ก อากาศดีวันนี้ ทุกอย่างนี้
นอบน้อม พระเจ้า พันธุอริยมตุ ติ กาเมจโรเปกิริสิขราตเตจันตริทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังกาโล อายังภทันตา ฤาษีตะไฟพระฤาษีไตรโพธิรุ่งโรจน์เรืองเดชเทศแด่ทุกองค์ไป ครูพักรักจำครูคำครูสอนทางไหว้แม่ยานางที่ในป่าใหญ่ไหว้แม่โพธิ์ศพไทยขออัญเชิญพระสัมมาพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกล่าวเหนือผมของดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดผลพิธีนี้สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกัปยังตถาคโตสิทธิเต
อ้อมซ้ายมาครับอ้อม
โอเคค่ะ เป้าหมายในครั้งนี้ค่ะ สนามที่สอง
ก็สนามที่2นี้ก็ เราต้องแชมป์นะครับเราต้องแชมป์ 100% นะครับเพราะว่าเราเล่นในบ้านเราแล้วก็เล่นใน จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นเมืองกีฬานะครับแล้วก็ทุกคนก็ได้รับ พลังจากย่าโมนะครับก็คิดว่าตรงนี้แชมป์แน่นอนครับสำหรับนักกีฬาก็สมบูรณ์ดีนะครับจากที่ให้ทางฝ่ายแพทย์เช็คนะครับก็มีนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับก็ฝากแฟนคลับนะครับติดตาม ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะครับใน CV League ในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
สนามแรกถือว่าโอเคไหมครับ
ก็สำหรับสนามแรกนะครับก็เราเล่นในบ้านเขาแล้วก็หลายๆอย่างนะครับประกอบกันเข้ามาแต่ว่าเราก็สามารถชนะมาได้ได้แชมป์มาก็ถือว่ารักษาแชมป์ได้ในสนามที่1เราก็จะรักษาแชมป์ในสนามที่2ต่อไปครับผม
ค่ะ สนามแรกตู้เย็นนี่เขาทำแสบกับเรามากๆเลย มีวิธีรับมือในสนามที่สอง
ก็เราก็ ทำการบ้านนะครับทำการบ้านในเรื่องของตู้เย็นด้วยโดยเฉพาะทีมเวียดนามมากขึ้นนะครับแล้วก็กระชับมากขึ้นให้เด็กเข้าใจนะครับเพื่อเราจะได้สู้กับ ทีมเวียดนามนะครับแล้วก็น่าจะไม่ถึง5เซตนะครับ ครับผม
วันนี้มาขอพรย่าโมขออะไรเป็นพิเศษนะครับ
ก็วันนี้ก็ขอพรย่าโมนะครับก็ ขอให้พลังนะครับที่ท่าน มีต่อทีมวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ขอให้ ทีมประสบความสำเร็จชนะเลิศนะครับแล้วก็รักษาแชมป์ไว้ได้ครับผม
ได้ดวลกับอินโดนีเซียที่นำมาโดยโค้ชชำนาญเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เราได้ดูนะครับนักกีฬาของเขาแล้วก็สนามแรกเราคงประมาทเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าในสนามแรกเนี่ยเขาเตรียมตัวมาน้อยนะครับสำหรับทีมเขาเขาเพิ่งเสร็จลีกแต่ว่าในสนาม2แล้วก็เพิ่มนักกีฬามาด้วยนะครับตัวที่ดีๆนะครับก็คิดว่าเราคงประมาทเขาไม่ได้แม้กระทั่งในเจอในครั้งที่2นี้นะครับ